ชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครและขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเปิดเกมมายกที่สามนี่ฉายแววเดือดแล้วนะครับหลักหินก็ไม่หนีเยอะนะครับปักหลักสู้เหมือนกันดูจังหวะออกแข้งต่อยหมัดแลกกันต่างฝ่ายต่างโดนนะครับอยู่ที่ว่าถ้าทรหดใครจะดีกว่ากันนะครับคู่นี้ดูการล็อกของหลักหินล็อกได้เหนียวล็อกได้แข็งแรงนะครับเริ่มจะตีได้บ้างตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่แล้วก็จะเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับนำสุขเบียดวงในโอ้โหเบียดลูกนี้นี่ทิ้งกระเด็นทั้งตัวครับ
น่าโชว์พละกำลังเลยครับข้อแขนแข็งแรงอยู่แล้วครับนำสุขคู่แรกมันต้องแบบนี้ครับคู่แรกที่ทุกท่านรอคอยศอกมายัดเข่าคืนไปครับมวยมันวันศุกร์อ่าศุกร์ที่สิบสามมาวงในขวางไว้ยัดมาตีกันไปตีกันมาโอ้โหหมัดขวาแม่กระเด็นเลยครับอ้าวนับไม่นับกรรมการไม่นับ มีอาการนะครับแม่โดนหมัดแล้วไม่ดีเหมือนกันครับ
ชื่อหลักหิน <laughs> ชื่อหลักหินมาอย่าอย่าไปยอมอย่าไปยอมครับมาเจ้าอุ้มบอกของเราเตะขาต่อยหมัดแรงเหมือนกันตอนนี้มาวงในคล้องไว้คล้องไว้คล้องไว้นี่ครับมากดลงมาทำได้ดีครับหลักหิน
เอาละครับโดนใบหมัดเมื่อกี้นะครับทำท่าจะซึมไปเลยนะครับหลักหินนำสุขนี่พยายามจะเร่งเกมทั้งศอกทั้งหมัดงัดออกมานะครับโอ้จะฉายได้หรือเปล่าดูครับหลักหินต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะตีได้เอาล็อกได้ตีได้เหมือนกันเลยครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
อ่ะนอกกับในชัดเจนแล้วนะครับหลักหินอยู่นอกโดนหมัดอ่ะแต่ว่าวงในวงในนี่นำสุขก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันอ่ะใครใครจะโอ้โหศอกใครจะชกในเกมตัวเองได้ดีกว่ากันแม่ศอกวูบวาบวูบวาบกาดกาดต้องสูงโดนหมัดอีกแล้วครับอ้าวยัดเข่าคืนไปคู่นี้แม่โอ้โหโอ้โหหมัดหมัดหมัดเหวี่ยงไปครับ
โอ้โหนี่ครับมานี่เขาบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดู เอามาตอนนี้ยังไงครับ โอ้โหนำสุขนำสุขเครื่องติดมาแต่ว่าหลักหินเวลาแกโต้มาก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
โอ้โหนำสุขนี่มานี่มาเป็นชุดเลยนะครับหมัดนี่นะครับเบียดเข้าไปทิ้งเข้าไปนี่ทิ้งทั้งตัวดูนะครับเบียดเอาโอ้โห เอาเลยครับหล่นอีกแล้วนะครับกรรมการต้องนับเลยครับหมัดนี้
โอ้ยโดนนับไปแล้วนะครับว่าหล่นนี้นับเลยครับอ่ายังไงดีครับโอ้จะอุ้มป้าปากคุ้งยังไงดีครับเป้าศอกมาโอ้ยยังหมัดน่ากลัวมากครับนำสุข
โอ้โอ้โหดูครับ ว่าอ้าวลูกนี้ไม่ ไม่ไม่โดนอาวุธจังครับกรรมการไม่ว่าอะไรให้โอกาสดูครับโอ้โหตอนนี้มาโอ้โหรถถังเมืองล้านนานี่ครับมาติดเข้าไปศอกด้วยโอ้โห หมดยกก่อนหมดยกชัยพัสกุลคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกที่สี่นะครับยกที่สามนี่มีนับให้เห็นแล้วในช่วงพักยกทีมงานของหลักหินนี่บอกให้เดินเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวนะครับอย่าอยู่ห่างโอ้โหแต่ว่าจะเข้าไปถึงนี่มานี่มาเป็นชุดเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนี่จะออกหมัดตลอดแล้วก็แต่ละหมัดนั้นแข็งแรงทั้งนั้นนะครับนำสุขเอาละครับโดนเข้าไปเริ่มจะออกอาการเมาโอนเอ็นให้เห็นอีกแล้วครับหลักหิน
นำสุขแกชกมวยเหมือนเหมือนโกรธหลักหินเลยครับโอ้โหได้นับนะครับยกที่แล้วได้นับนะครับแต่ว่ายกนี้ยังออกมาสาวกำปั้นครับอ่ากาจะเช็คบินให้ได้เลยครับโอ้ยหมัดขวาไปทุบตอนนี้มาทุบแล้วครับอ่าหลักหินฝืนไม่ฝืนครับฝืนไม่ฝืนกัดฟันบวกแล้วครับ
โอ้โหดูครับมาน้ำเงินดูมาลีลาแยบมาอย่างกับออสเคโอโอ้โหนำสุขโอ้โหเอานี่ครับหลักหินเกาะได้แล้วคล้องได้แล้วมาวงใน กรรมการบอกมาแยกก่อนแยกก่อนตีไม่ถนัด
เอาละครับถ้าตีไม่ชัดเจนนี่กรรมการต้องแยกนะครับเริ่มจะเดินเบียดเอาปล้ำได้ตีได้หรือไม่ได้โอ้โหแต่ว่ามีหมัดมีศอกนี่ออกตลอดออกเหมือนเครื่องจักรเลยนะครับนำสุขนี่โอ้โหขวาทิ่มเข้าไปอีกแล้วเอาดูนะครับว่าหลักหินเองก็พยายามจะบวกเหมือนกันแต่โดนไปเยอะเอาเลยครับนี่นะครับมาแล้วเบียดเข้าไปเริ่มจะเบียดได้ปล้ำได้ก็มาโดนหมัดโดนศอกอีก
เอาเอา อ่ะวูบวาบวูบวาบหลักหินวูบวาบวูบวาบมาเอาไหวไม่ไหวเอากัดฟันบวกแล้วมาศอกไปศอกมาหักหักอ่าหักไม่ล้มมาโอ้ยหล่นครับไม่นับเลยครับไม่ไหวครับลงแบบนี้ครับจบยกสี่ครับนำสุขสจโต้งปราจีนครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์หลักหินสิทธิ์จ่าอุ้มครับโอ้โหแกไปทานอะไรมาเนี่ย ว่าแกชกมวยเหมือนโกรธใครเลยครับ
แข็ง